แกกินให้เยอะๆ เพราะว่าแกเนี่ยคงไม่เคยกินอาหารอะไรแบบนี้หรอก
อืมนั่นน่ะสิ กินเยอะๆ เพราะนานๆทีแกจะได้กินของดีๆแบบนี้กับเขาเนาะ
แก นี่ ได้ยินที่ฉันเรียกไหม
เรียกฉันเหรอคะ
อยู่กันแค่สองคนอะฉันก็ต้องเรียกหล่อนสิยะ
ขออนุญาตค่ะ กาแฟมาเสิร์ฟค่ะ
คุณเป็นพนักงานคนใหม่เหรอ ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย
ใช่ค่ะ มาทำงานได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
เอ่อ ชื่อวาวาค่ะ
ครับ งั้นคุณไปทำงานได้ครับ
ถ้าอยากจะใช้อะไรเรียกใช้วาได้เลยนะคะ
ครับ
แหม ฉันใช้ให้แกเอากาแฟไปให้คุณโด่งแค่เนี้ยทำเป็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เป็นแค่แม่บ้านน่ะ แค่คิดก็ผิดแล้ว
โอ้ยป้า ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยนี่
อืม ข้าไม่เชื่อหรอกข้าเห็นมาไม่รู้กี่คนแล้วที่พูดแบบเนี้ย เป็นแค่แม่บ้านน่ะ อย่าใฝ่สูง คุณโด่งอ่ะเขาไม่เอาแกหรอก
ขอแค่คิดได้ไหมล่ะจ๊ะป้า
เฮ้ยนางนี่ แหม
ก็โหน่งเขาหล่อป้า
แกอย่าไปนี่นักเลยเป็นแค่แม่บ้านคุณโด่งเขาเป็นถึงเจ้านาย เขาไม่เอาแกหรอก
แค่แค่คิดได้ไหมล่ะจ๊ะป้า
อืมนางนี่
เขาก็หล่อจริงๆนี่ป้า
อืม อืมเป็นแค่แม่บ้านนะแก
นี่พี่ไม้ พี่รู้อะไรปะ ฉันนี่นะ ได้ยินพวกแม่บ้านเขาคุยกันอะว่ายายแม่บ้านคนใหม่ เขาชอบอ่อยคุณโด่ง จริงหรือเปล่าพี่
แล้ว แกไปหึงแม้กระทั่งแม่บ้านเลยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ก็รู้นี่ว่าฉันสนิทกับคุณโด่งขนาดไหนอะ
โอ้โห ไอ้ไอ้แกไม่ต้องไปกลัวหรอก คุณโด่งอ่ะเขารสนิยมดี คุณโด่งอ่ะเขาชอบผู้หญิงสวย เก่งฉลาด แล้วก็ไม่งี่เง่าด้วย ไม่ต้องกลัว
แต่ถึงมันจะไม่ฉลาดนะ มันก็หน้าตาดีอยู่นะพี่
โอ้โหไอ้ แกไม่ต้องกลัวเลยนะ แกมีครบเลยนะเว้ย เพราะแกทั้งสวย ทั้งเก่ง แล้วก็ฉลาดด้วย
จริงปะ
จริงดิ เฮ้ย ว่าแต่กาแฟแก้วนี้เลี้ยงฉันได้ปะวะ
อุ๊ยแค่เนี้ยไม่มีปัญหาแล้วจ้า
โอ้โหนั่นไงมองคนไม่ผิดจริงๆสวยแล้วยังใจดีด้วย
ว่า นี่สัญญาร่วมลงทุนกับชาวต่างชาติค่ะคุณโด่ง
ครับ คุณเป็นเลขาที่เก่งที่สุดเลยนะ
คุณโด่งก็พูดเกินไปนะคะ
คุณโด่งเรียกวามามีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวคุณวาเชิญนั่งก่อน ผมอยากถามจดหมายภาษาอังกฤษอะ ใครเป็นคนเขียน
ก็ไอสิคะเป็นคนเขียนจะไปถามแม่บ้านทำไมคะ
คุณไอซ์ ผมไม่ได้ถามคุณนะ
วาก็แค่พิมพ์ตามคำสั่งของคุณไอซ์อะค่ะ
คุณเป็นแม่บ้าน คุณมาทำงานใหญ่งี้ได้ยังไง ถ้าผมเสียหาย ผมต้องเสียหายเป็นร้อยล้านเลยนะ
ขอโทษนะคะ วาไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ก็แค่อยากจะช่วยคุณไอซ์กลัวคุณไอซ์เขาทำงานไม่ทันนะคะ
ฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วย
คุณหยุดพูด
เธอ
คุณไม่ต้องเถียง ผมรู้ความจริงหมดแล้ว
นี่แก นี่ ได้ยินที่ฉันเรียกไหม
เรียกฉันเหรอคะ
อยู่กันแค่สองคนอ่ะฉันก็ต้องเรียกหล่อนสิยะ แล้วถ้าเธอไม่อยากให้คุณโด่งรู้เรื่องนี้นะ ก็เอางานนี้ไปทำ
ทำไมฉันต้องทำคะ นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของฉันเลยอะ
ไม่ใช่หน้าที่ แต่ถ้าหล่อนรักคุณโด่งจริงอะนะ คงไม่อยากให้คุณโด่งพลาดงานนี้แน่ๆจริงไหมล่ะจ๊ะ ช่วยเอาไปทำด้วยนะ แล้วก็รีบเอามาส่งล่ะ
งั้นแสดงว่าคุณก็รู้ว่าฉันเป็น
ใช่ ผมรู้หมดแล้วครับ คุณเป็นน้องสาวของเพื่อนผม เพื่อนผมมันบอกผมแล้ว แล้วคุณก็แอบชอบผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันก็ไม่กล้าบอกคุณหรอกค่ะ ฉันก็เป็นแค่แม่บ้าน
ถ้าผมจะบอกรักแม่บ้านได้ไหมครับ
วันนี้สนุกจังเลยนะครับคุณจิม ได้เจอรปภใหม่เยอะเลย
ครับรปภใหม่มาจากหลายจังหวัด ต่างคนต่างนิสัยดีมากเลยนะครับ ดีนะครับที่คนก๊อตเอาอยู่อะ
เราให้ใจเขา เขาให้ใจเรา มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับคุณจิมมี่
ใช่ครับ วันนี้พนักงานรปภเนี่ยมีความสุขมากเลยนะครับ อบรมแบบสบายๆเลย เดี๋ยวผมจะเอาแนวเนี้ยไปอบรมลูกน้องบ้างนะครับ
ได้เลยครับ หัวหน้าจิมมี่
เอ๊ะ นั่นมันก๊อตนี่นา เออเดี๋ยวชวนไปทานข้าวด้วยเลยดีกว่า
เปิ้ลโทรมานี่ ฮัลโหลเปิ้ลลมอะไรพัดแกโทรมาเนี่ย
ฮัลโหลก๊อตนี่เปิ้ลเองนะ พอดีว่าฉันน่ะจะไปทานข้าวกับอายกับแป๊ะน่ะ ก็เลยโทรมาชวนแก
เออว่าแต่ร้านอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันเสร็จงานก่อนนะ เดี๋ยวฉันรีบตามไป
ร้านสกายเรสเตอรองตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่งน่ะ เดี๋ยวแกไปเจอฉันที่นู่นเลยนะ
ได้สิเพื่อน ไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวรีบไปเลยนะ
จ้า ไว้เจอกันนะ
จ้า เออคุณจิมครับ พอดีผมต้องไปกินข้าวกับเพื่อนต่อครับ
เออแล้วไม่เปลี่ยนชุดหน่อยเหรอครับ ไม่กลัวเพื่อนดูถูกเหรอครับ
แบบนี้แหละครับ คุณจิม ไม่ทันแล้วครับ ผมต้องรีบไปทานข้าวกับเพื่อนนะครับ น่าจะไม่เป็นไรหรอกว่าเพื่อนกัน
ครับ
ครับ
เออแล้วนี่แกเป็นไงบ้างเนี่ยอาย
ก็ดี แต่วันนี้รถติดมากเลยอะใช่ไหม
อ๋อ เออนี่ฉันน่ะรีบออกมาเลยนะแก เพราะว่ากลัวจะรถติดเนี่ยแหละ
เฮ้ยพวกแกมากันไวจังวะ
อ้าย ฉันน่ะก็รีบมานะสิแก เพราะอยากจะเจอพวกแกเร็วๆจังเลย
แกเนี่ยมาช้าจังเลยนะ แบบนี้แกต้องเป็นเจ้ามือแล้วล่ะ
ฉันก็ไปดูรถใหม่มานะอืม
โอ้โห ซื้อรถคันใหม่แล้วเหรอรวยจังเลยนะ
โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะก็ฉันมีงานทำดีๆเงินเดือนสูงๆอยากได้อะไรก็ได้ก็เลยอยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองอ่ะแต่ว่าก็ยังไม่ถูกใจ อ่ะแล้วนี่รออะไรกันอ่ะกินดิหิวแล้วเนี่ย
คือว่าแกอย่าเพิ่งคือฉันน่ะกำลังรอก๊อตมันอยู่นะแก
เอ้า
เดี๋ยวมันก็มาแล้วแหละแก
ทำไม่ไหวแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อนๆขอโทษนะที่มาช้า แล้วนี่พวกแกมองฉันทำไมอ่ะ ฉันหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ ฉันไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่า ก๊อตทำอาชีพเป็นยาม
ก็น่าน่ะดิก็เห็นว่าเรียนจบมาด้วยกันคิดว่าจะได้ทำงานดีๆเงินเดือนสูงๆไหนมาเป็นยามแบบนี้อ่ะไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
แล้วทำไมต้องอายอ่ะ ยามนี่มันผิดตรงไหนหรอ
แกไม่อายแต่ว่าฉันอายที่มีเพื่อนเป็นยามแบบแกอะ
เอาล่ะเอาล่ะพวกแกจะเป็นอะไรมันก็เหมือนกันนั่นแหละเพื่อนกันน่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วมากินกันดีกว่า
เซ็งเลยคิดว่าจะได้กินข้าวอร่อยๆดูดิโต๊ะอื่นอ่ะเขามองกันหมดแล้วเนี่ยอายเขา
โอ้ยแก จะอายทำไมก็กินกินไปนั่นแหละมามามากินข้าวกันเถอะ
เออเออกินกันเถอะนี่ก๊อตแล้วแกเนี่ยกินเยอะๆนะเพราะว่าแกเป็นยามเนี่ยต้องทำงานหนักต้องใช้เรี่ยวแรงเยอะต้องไปโบกรถเข็นรถยกของให้เจ้านายอ่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยนะแกกินให้เยอะๆเพราะว่าแกเนี่ยคงไม่เคยกินอาหารอะไรแบบนี้หรอก
อืมนั่นน่ะสิกินเยอะๆเพราะนานๆทีแกจะได้กินของดีๆแบบนี้กับเขาเนาะ
นี่แกพูดกับก๊อตกันแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนี่ก็เพื่อนเรานะ
ก็ฉันพูดความจริงนี่ทำไมล่ะ ใช่ไหมก๊อต
เธอพูดถูกแล้วแหละ ฉันคงแต่งตัวมาผิดงานจริงๆอ่ะฉันต้องขอโทษทีนะ พอดีฉันเพิ่งทำงานเสร็จอ่ะเห็นว่ามันสายฉันก็เลยรีบมาโอ้แกรอนานอ่ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอกันมากินข้าวกันเถอะแกมามามา
แหมจะรีบกินไปไหนละจ๊ะนานๆเจอกันทีเนี่ยก็คุยกันให้สนุกกันสิ
เออนี่เปิ้ลก๊อตแกรู้ป่ะว่า ฉันกับอายอ่ะได้ทำงานที่เดียวกันที่บริษัทลิขิตจำกัดแต่ว่าคนละสาขา
ใช่บริษัทเนี้ยใหญ่มากแล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะฉันเนี่ยทำสาขาเอกมัยส่วนแป๊ะเนี่ยทำสาขานานานี่เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยก็ห้าหมื่นเลยนะ
โอ้เงินเยอะมากๆเลยนะเนี่ย ฉันน่ะอิจฉาพวกแกจังเลย
นี่ ถ้าแกลำบากอ่ะฉันหางานให้แกทำใหม่ไหมเป็นยามแกจะได้เงินเดือนสักกี่บาทเชียววะ
โอ้โหแป๊ะเนี่ยใจดีสุดๆเลยอ่ะหางานให้เพื่อนเลยอ่ะฉันขอปรบมือให้เลยจ้า เพื่อนฉันเนี่ยมีน้ำใจมากๆน่าชื่นชมมากเลยจ้ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วมากินข้าวกันดีกว่าแก
โอ้ยหมดแล้วเนี่ยกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
แหม พอถึงเวลาเก็บเงินเนี่ยก็เดินหนีเลยนะจ๊ะ
ใช่เดี๋ยวฉันเลี้ยงพวกแกเองก็ได้ จะสักกี่บาทเชียว ฉันรู้ว่าแกไม่มีตังค์จ่ายหรอก
นี่พวกแกพูดกับก๊อตแรงกันเกินไปไหมเนี่ยนี่เพื่อนกันแท้ๆเลยนะแก
โอ๊ย คนดีจังเลยนะจ๊ะ น้องเก็บเงินจ้า
ครับคุณผู้หญิง
น้องเช็คบิลเลย
คือโต๊ะนี้จ่ายแล้วนะครับ
เอ๊ะจ่ายไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับคือยามคนเมื่อกี้เขาจ่ายไปแล้วครับ
ยามจ่ายไปแล้ว หมายความว่ายังไงอะ
น้องครับน้องครับ ค่าอาหารโต๊ะพี่เท่าไหร่เหรอครับ
อ๋อนี่ครับบิลผมกำลังจะเอาไปให้ที่โต๊ะพอดีเลย
ครับ
อ้าวซัน
สวัสดีครับ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อคือพี่ยามเขาแค่จ่ายค่าอาหารเฉยๆครับ
อ๋ออุ้ยคุณก๊อตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออนี่ซันคุณก๊อตเนี่ยเขาไม่ใช่ยามนะเขาเป็นเจ้าของบริษัทลิขิตจำกัดน่ะ ว่าแต่คุณก๊อตเนี่ยไปไงมาไงคะถึงได้มาร้านพี่มดได้ ถ้าจะมาน่ะก็บอกพี่มดล่วงหน้าได้นะคะเดี๋ยวพี่มดเนี่ยจะเตรียมตัวต้อนรับค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีผมมาทานข้าวกับเพื่อนนะครับ นี่ครับ ค่าอาหารเท่าไหร่รูดบัตรนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
เอ คุณก๊อตคะวันนี้คุณก๊อตแต่งตัวดูแปลกมากๆเลยค่ะทำไมเอาชุดยามมาจากไหนคะ
พอดีผมไปอบรมรปภมาครับแล้วผมก็กลัวมาไม่ทันผมก็เลยมาทั้งชุดแบบนี้เลย
อ๋อค่ะเออถ้าอย่างนั้นน่ะพี่มดขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปดูลูกค้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับคุณมิตร ติดต่อคุณบอยฝ่ายบุคคลให้ผมหน่อยครับ ครับพอดีผมมีเรื่องจะให้ทำครับ
คือผู้จัดการผมบอกว่ายามคนเมื่อกี้เขาไม่ใช่ยามนะครับแต่ว่าเขาอ่ะเป็นประธานบริษัทลิขิตจำกัดครับ
ฮะ อะไรนะ
อย่าบอกนะว่า
เออฉันคิดว่าก็คงใช่จริงๆนั่นแหละแก
สวัสดีค่ะ
ผมโทรมาจากบริษัทลิขิตจำกัดสำนักงานใหญ่นะครับ พรุ่งนี้ขอเชิญคุณเข้ามารับใบเตือนด้วยนะครับ
ไปเตือน
ไปเตือน
คุมมันยาวนานหมดกังวลเรื่องหน้ามันเยอะตลอดวัน ให้ผิวสวยเป๊ะตลอดวัน ปกป้องผิวจากแสงแดด ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ผิวเนียนใสเป็นธรรมชาติ เนื้อ cushion บางเบา ปรับผิวให้เรียบเนียน ไม่ว่าจะใกล้สักแค่ไหนก็มั่นใจ